ดูนี่ค่ะทุกคน อันนี้คือดาง ดางวางดักนก <coughs> ตอนแรกนี่ ไม่เป็นอย่างนี้นะ สลัดใบไม่เหลือเลย ก็เลยว่าจะทำยังไงดี ปลาเลย อวนหรือมองหรือดางเนี่ยเนาะ แบบนี้ เอามาดักนกเลยได้ผลดีมาก ถึงจะไม่ถึงพื้น แล้วก็รอบๆแค่นี้ก็โอเคแล้ว เขากลัวเขาไม่มาอีกเลย โทโร่ไล่คนเดียวก็ไม่ไหว ไล่แมวเดียวก็ไม่ไหว โทโร่เหนื่อย นี่ เห็นไหม ได้ผลดีมากเลยนี่ ผักก็เลยมีใบขึ้นมา ชุดนี้กำลังงาม นี่จ้ะ ผัก เห็นไหม ปลอดภัยจากนก เดี๋ยวอีกหน่อยหน้าฝนแมลงเยอะก็จะเอามุ้งขาวล้อมหมด ต้องมีหนอน เพราะว่าผีเสื้อกลางคืน ต้นไม้ก็สวย พามาดู เมื่อวานเก็บกระเทียมไปขายดีมากเลย วันนี้จะลงกระเทียมใหม่นู่น ลงดินก็มี อันนี้ก็เพิ่งลงไปเมื่อวานนี่ ลงต้นกล้าไป ต้นกล้าก็หมดซะก่อนนี่ อันนี้ก็ชุดนี้จะเก็บวันนี้ นี่เก็บวันนี้ ในชุดนี้เก็บไปเมื่อวาน นี่เฮานี้นี่สลับกันสวยมากเลย นี่ปลูกสลับกันแบบนี้สวยมากเลยทุกคน เออ สวยไหม นี่เฮานี้สวยมากเลย เฮานี้ก็ไม่ได้ระดับเท่าไหร่ นี่ก็สวย แต่อันนี้มันสองรุ่นไง นี่รุ่นหลังมีอยู่สามกล่อง สี่กล่อง ถัดไปก็จะเป็นรุ่นเดียวกันแล้วนี่ นี่ แล้วก็มีปัตตาเวีย กรีนปัตตาเวียอีกรุ่นหนึ่ง นี่จ้ะ อันนี้คือปัตตาเวีย นี่จะซ้อนๆกันแบบนี้ คือชุดต่อไป อันนี้ก็ชุดเป็นชุด โอ้ น้ำแห้งหมดแล้ว นี่จะได้เติมน้ำ เติมน้ำนี่ก่อนทุกคน โอ้ ขึ้นฉ่ายน้ำแห้งหมดเลย นี่คือเซเลอรี่ เซเลอรี่ น้ำแห้งหมดเลย ได้เติมน้ำ อันนี้คือคอส คอส ก็ได้เก็บแล้ว กรีนคอส นี่ สวนของเรา แล้ววันนี้